ดึงตานะคะ แล้วก็กรีดปึ๊บไปคมเลยเห็นปะสำหรับมือใหม่อยากกรีดอายไลเนอร์นะคะ แนะนำตัวนี้เลย จะเป็นสองหัวนะคะ จะเป็นหัวบัตรอย่างเงี้ยเอาไว้เบนเบนฟุ้งๆได้หมด อีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวดินสอเล็กๆเรียวๆแบบนี้เลย เวลากรีดก็คือแบบง่ายมากทุกคนจับตาแบบนี้ใช่ปะแล้วก็นี่เลยลากมาเลยนะคะ เพราะว่าเนี้ยเป็นแบบ pencil หัวเจลเห็นปะคือแบบเส้นเฉี่ยวกรีดง่ายมาก ดูตาข้างที่กรีดกับข้างที่ไม่กรีดแต่ว่ามือใหม่แบบฝึกกรีดได้เลย แนะนำอันนี้เลยทุกคนมันกรีดง่ายจริง ๆ เนี่ย ดึงตานะคะ แล้วก็กรีดปึ๊บไปคมเลยเห็นปะและถ้าใครที่รู้สึกแบบเฮ้ยคิ้ววงคิ้วแหว่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบเอามาฝนหางคิ้วได้นะ เนี่ยเอามาเก็บแบบหางคิ้วอะไรอย่างเงี้ยได้นะทุกคน แล้วก็เอาตัวบัตรของเขาเนี่ยมาเบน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 หางคิ้วแล้วก็จะดูมีความแบบเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งแบบนี้ จากเป็นคนไม่มีหางคิ้ว ส่วนใครที่อยากได้หางตาแบบดูฟุ้งๆไม่ตั้งใจก็มาเบนหางตาเพิ่มได้นะคะเนี่ยให้มันดูยาวขึ้นแบบเนี้ยแบบฟุ้งๆเนี่ยดูดิแบบง่ายมากทุกคนกดไปลองได้เลยราคาไม่แพงด้วย ของแบรนด์ skyeye อันนี้กรีดง่ายจริงมือใหม่ต้องชอบ